โอเค ทั้งหมดนี้นะคะก็คือกล่องที่ ถูกผลิตจากแบบคลี่ที่คุณกำหนดขนาดมาเรียบร้อยนะคะ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือสามารถพับ แล้วทุกอย่างแบนราบนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาที่เราผลิตกล่องกันจริงๆนะคะ เขาก็จะพับเป็นภาพเป็นแผ่นคลี่แบบนี้มาให้คุณนะคะ เป็นแผ่นคลี่แบบนี้มาให้คุณ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ค่อยมาพับทีหลังเนาะ แล้วก็พวกใส่พวกขนมใส่พวกของใช้ข้างในนะคะ คุณก็จะได้กล่องเหมือนตามแบบที่คุณเขียนมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนาดเล็กมาหน่อย อันนี้น่าจะเป็นกล่องป๊อกกี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นกล่องยา